เซ้นซ์ การช่างสวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวหลังคารถบนกระบะโตโยต้าแชมป์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นหลังคาอลูมิเนียมตะข่ายนะคะ ประตูท้ายเปิดปิดสองบานค่ะ แต่ลูกค้าเพิ่มเหล็กต่อฝาท้ายขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ปูด้วยอลูมิเนียมตีนเป็ดยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ลูกค้าจะได้ขนของสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างเป็นตะข่ายเต็มแผงนะคะ มีผ้าใบกันฝนยึดติดด้วยลูกบิดทั้งสามด้านที่ด้านซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายค่ะ มีไฟตามกฎหมายกำหนดให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มทำสีเทาภายนอกสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ การทำสีภายนอกลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทำสีภายนอกนี่ยึดติดแน่นทนทานตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้าไปกดสอบถามเพิ่มเติมในเพจร้านได้นะคะ ฝากกดไลค์เพจร้านด้วยนะคะ เซ้นซ์ การช่างขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ